ใช้ได้ไม่ถึงปีเลยครับใช้ได้ประมาณสัก3 เดือนก็แบตก็เสื่อมแล้วไม่เสื่อมหรอกคือไม่เก็บไฟ ก็ขี่ได้อยู่ก็ชาร์จก็เต็มแล้วก็ขี่ได้อยู่นะ ชาร์จก็เต็มอยู่นะครับ แต่เวลาเราขี่ไปนะครับ แบตมันจะเหลือขีดเดียวตลอดไม่เก็บไฟ12 แอมป์นะตัวนี้นะครับ ผมก็เลยสั่ง15 แอมป์ลูกใหม่มาใส่นะครับ เห็นไหมครับเวลาเร่งมันก็จะ ถ้ายิ่งเรานั่งหรือว่าเดินทางไกลๆนี้ก็จะลำบากหน่อยเสี่ยง ก็เลยผมก็เลย สั่งแบตเตอรี่มาใส่นี่แหละคือข้อเสียของรถไฟฟ้าเดิม12 แอมป์แต่ของใหม่นี่กี่แอมป์เรามาดูก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเฉลี่ยก็ประมาณตกไป 2,800 นะครับ 2,800 นะครับ4 ก้อนก็เฉลี่ยดู600 กว่าบาทหรือ700 72 14 73 21 74 28นะครับ ก็ประมาณ690 บาทเกือบ700นะครับ ต่อก้อนนะครับอันนี้ก็ สายจริงๆแล้วนะครับสายต่อนี้ถ้า15 แอมป์นี่ถือว่าใช้ไม่ได้นะ สายนี้จะใช้ไม่ได้เพราะมันเล็กเกินจะต้องใช้2เส้นนะครับ สายจะต้องใช้2เส้นนะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามันยี่ห้ออะไร การ ถอดแบตเตอรี่เดิมออกก่อนนะครับ นี่แหละรถไฟฟ้า นี่แหละครับอย่าไปซื้อเลยรถไฟฟ้านะครับ ถ้าเล็กๆไม่เป็นไรหรอกไอ้ปิกอัพนี่แหละครับไอ้รถเก๋งเนี่ย แบตเสียมาแต่ละทีนี่ผมว่าหมดเป็นแสนนะค่าแบต มันไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะแบตเตอรี่นะครับ มันไม่เหมือนน้ำมันนะแต่ไอ้รถไฟฟ้าเล็กๆมันก็ยังพอทำเนาเพราะค่าแบตไม่แพงครับ เพราะนั้นใครที่จะเล่นรถไฟฟ้านะครับ ก็เสี่ยงนะครับ ต้นทุนแบตสูงนะครับ การแกะ มาจากรถนี่รู้สึกว่าคุณภาพจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าแบตที่ซื้อมาใหม่นี่มาตรฐานนะครับ ผมจะใช้สายที่มัน สั้นขึ้นนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาทำการ เป็นโหลๆยังไงไม่รู้นะครับ ที่มากับรถจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าไอ้ซื้อมาใหม่นี่จะ15 แอมป์ ตัวที่มากับรถนี่12 แอมป์นะครับตัวนี้นะครับ12 แอมป์เพราะนั้นก็ ใส่15 แอมป์ก็น่าจะทนขึ้นนะครับไปได้ไกลกว่าเดิม แล้วก็ใช้ขับขี่น่าจะ นานกว่าเดิมนะครับจากเดิมก็20 กว่าโล30ก็น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับระยะทาง ระยะเวลาน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ แบตก็จะเป็นลูกละ12 โวลต์นะครับก็ต่อแบบอนุกรมกันบวกลบนะครับ บวกลบอนุกรมกันนะครับบวกมาลบมาบวกมาลบมาบวกมาลบอย่างนี้ มาบวกแล้วก็มาลบนะครับอย่างนี้ต่ออนุกรมกัน ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ที่ผมตัดแบตตัวนี้ไว้นะครับ ตัดเพื่อมัน error นะครับ เวลามันกล่องมัน error นะครับกล่องมันค้างแล้วก็ปิดตัวนี้ได้เลยตัวนี้นะครับ ลักษณะนั้นนะครับตัวนี้ผมก็จะตัดไว้ แบตตัวนี้ก็จะเริ่มแตกแล้วครับ แบตตัวนี้มีปัญหาแล้วเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนที่เราจะเปลี่ยนเรามาดูแบตที่เราสั่งใหม่กันนะครับ12 โวลต์ 15 แอมป์นะครับยี่ห้อเทียนเนงนะครับ เทียนเนงก็ถือว่า มีมอก.นะครับมีบาร์โค้ดมีมอก.มีคุณภาพ ตามมาตรฐานเลยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเป็นแบตแบบแห้งนะครับตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่แบบแห้งนะครับ อัดได้ถึง 13-18 โวลต์ตัวนี้นะครับ 15 แอมป์นะครับตัวนี้ 15 Ah นะครับ ของเดิมจะเป็น 12 แล้วก็คุณภาพแบตจะไม่ดี แบตจะเป็นแบตเกรดต่ำของที่มากับรถนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นแบตที่ดูแล้วการผลิต อะไรต่างๆก็จะ ดีขึ้นนะครับ น่าจะโอเคแหละถือว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดู แบตลูกเดิมนะครับ การแกะออก ใช้ปืนกาว ติดไว้กัน น้ำเข้านะครับ ตัวนี้นะ จะออกยากหน่อย ออกยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเหนียวละ มันแข็ง ต้องใช้หัวแรงละลายเลย ถึงจะออกได้ ใช้หัวแรงละลายเลย เดิมนะครับ ยี่ห้อจีนล้วนๆเลยของเดิมจีนล้วนๆเลยครับ ไม่มีภาษาอังกฤษเลย แต่ก็ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเราออกก่อน 12 แอมป์ของเดิม 12 แอมป์นะครับ 12.2 แอมป์ ของใหม่แล้วก็จะใส่ 15 นะครับใส่ 15 แอมป์นะครับ แล้วก็ถอดออก นี่แหละครับเล่นรถไฟฟ้าก็เปลืองแบบนี้แหละครับ เปลืองแน่นอนรถไฟฟ้าเปลี่ยนแบตแต่ละทีนะครับ อายุการใช้งานแบตก็สั้นนะครับ ไม่ทนนะ แบตเตอรี่พวกนี้ไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะครับ ก็มาใส่นะครับ หนึ่งลูก เดี๋ยวผมจะวัดทีละลูกด้วยนะครับ2ลูกนะครับ15 แอมป์นะครับ3ลูก นะครับ4ลูกนะครับนี่ โอเค แล้วก็ยัดให้แน่นนะครับ ยัดโฟมให้แน่นไม่ให้มันกระแทก ยัดโฟมให้แน่นนะครับ หลังจากใส่แล้วผมจะวัดนะครับแบตเตอรี่นะครับว่า ไฟที่มันมาจากร้านค้ากับ บริษัทที่เขาขายนี่มันจะได้เท่าไหร่17 12.7 นะครับ 12.7 15 แอมป์นะครับ ทุกลูกเลยได้ 12.7 นะครับ 12.7 นะครับ 12.7 ทุกลูกเลยนะครับ โอเค ทำการต่อสายนะครับต่อนะครับ บวกลบก่อน ของแต่ละก้อนนะครับให้จาก 12 ให้เป็น 24 โวลต์นะครับ โดยจะใช้สายเส้นใหญ่กว่าเดิมนะครับก็คือใช้สาย2เส้น อย่าไปใช้เส้นเดียวนะครับถ้าใช้เส้นเดียวมันก็ กระแสมันจะไม่พอนะครับ ก็จะใช้เวลาต่อก็ ใช้สาย2เส้นนะครับต่อแบบนี้นะครับ มันก็จะได้จ่ายกระแสได้มากกว่าเดิมนะครับ อันนี้คือวิธีการต่อที่ถูกต้องนะครับ เพิ่มกระแสนะครับ ของเดิมมันเส้นเดียวแล้วก็ใช้เป็น2เส้น นี่ครับ ก็ จะทำให้มันจ่ายกระแสได้มากขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็ก้อนนี้ก็จะเป็น24แล้วนะครับ ก้อนนี้ก็จะเป็น24เรามาวัดดูก็จะเป็น24บวกตรงนี้ เห็นนะครับ25นะครับก้อนนี้เป็น25แล้ว แล้วเราก็ลูกนี้มาต่อกับลูกนี้นะครับ เอาลูกนี้มาต่อกันนะครับ2ลูกมาต่อกัน ก็จะได้เป็นบวกลบตรงด้านนี้นะครับ บวกลบตรงด้านนี้48โวลต์นะครับ ก็ ทำการบัดกรีนะครับ ทำการ ต่อสายให้เรียบร้อย เส้นนี้ก็จะเป็น2เส้นนะครับฝั่งนี้เป็น2เส้น บวกก็มาต่อลบนะครับบวกก็มาต่อลบเหมือนเดิมนะครับ หาสายมาใส่เพิ่มก่อน ก็ผมกำลังตัดสายนะครับ ตัดสายเป็น2เส้นนะครับเป็น2เส้น เหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็จะมาทำการต่อ ออกสายให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เส้นนี้ก็ทำการปอกสาย บวกก็ต้องมาลบนะครับบวกก็ต้องมาลบก้อนนี้ ส่วนด้านนี้ก็ลบก็ต้องมาบวก ลบบวก ลบบวกลบบวกลบ บวกลบนะครับเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นบวกลบออกไปต่อเรียบร้อยถูกต้องแล้วนะครับ4ลูก หลังจากนั้นผมก็จะมายิงปืนกาวไว้นะครับ จะตัวนี้จะทุบให้แบนๆลงไปหน่อยหนึ่งนะครับให้มันแนบลงไปหน่อยตัวนี้ เดี๋ยวผมจะต่อ ยิงปืนกาวไว้เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะมาต่อขั้วลบใส่ก่อน ต่อขั้วลบใส่นะครับ ขั้วลบก็ต่อใส่ตรงนี้ ขั้วลบของ ไฟเข้าเครื่องนะครับเข้ากล่อง แล้วก็บวกก็ต่อเข้าตรงนี้จะผ่านฟิวนะครับบวกก็มีผ่านฟิว ก็เป็นบวกลบ ด้านนี้นะครับ ใช้เส้นเดียวนะครับบวกลบเข้าไปเส้นเดียว นี่ก็เป็นวิธีการเปลี่ยน สายมันสั้น สายสั้นก็ไม่เป็นไรช่างก็ใส่ตรงนี้เลย ใส่เข้าสองตรงนี้แหละ ลองเปิดสวิตช์ดูนะครับ ก็มาเปิดสวิตช์ตรงนี้ มาแล้วเรียบร้อยครับผม โอเคเร่งไม่ตกแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับเยอะพลังงานมาเยอะแล้ว15 แอมป์นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา ประกอบแล้วก็ทดสอบวิ่งกันนะครับ โอเคครับ ทำการประกอบให้เรียบร้อยหลังจากที่เราเปลี่ยนแบตแล้วนะครับ ก็ได้แบตใหม่นะครับได้แบตใหม่4ก้อน 15 แอมป์นะครับแบตใหม่ 15 แอมป์ของเดิม 12 ก็ กำลังน่าจะเยอะกว่าเดิมนะครับแต่คงไม่ทำให้มอเตอร์เสียนะครับ เพราะว่า 15 แอมป์ กำลังดีนะครับ 15 แอมป์กำลังดีนะ โอเค นะครับโอ้ยแรมเลยครับผมนี้ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบวิ่งกันตอนเย็นนะครับ ก็เปลี่ยนแบตใหม่เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ นี่แหละครับปัญหาใครที่ ใช้จักรยานไฟฟ้านะครับ จะเจอปัญหานี้แหละครับคือแบตจะเสื่อมนะครับ ที่ชาร์จนี่ผมแนะนำให้ใช้ตัวชาร์จ ตัวเดิมนะครับ ใช้ตัวชาร์จ 12 แอมป์ตัวเดิมอย่าไปใช้ 20 แอมป์นะครับเดี๋ยวแบตมันจะเสียนะครับ อันนี้ก็จะใช้เป็นแบตของที่ชาร์จตัวเดิมอยู่นะครับ